ผู้รักษาประตูหลายๆคนนะครับ มักฝันที่จะได้เล่นเป็นผู้เล่น outfielder หรือผู้เล่นที่ไม่ใช่ตำแหน่งผู้รักษาประตู และในวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2006 ผู้รักษาประตูชาวสเปนอย่างเปเป้ เรน่าก็ได้รับโอกาสนั้นครับ โดยเกิดขึ้นในเกม pre-season นะครับของลิเวอร์พูลที่คุมทัพโดยลาฟาเบนิเตสที่ลงทำการแข่งขันนัดกระชับมิตรกับทีมไกเซอร์สเกาเทนนะครับที่ประเทศลิกเทนสไตน์เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนฤดูกาล 2006-2007 นะครับ โดยในเกมนั้น หลายๆคนต่างต้องการที่จะชมฟอร์มนักเตะที่เซ็นเข้ามาใหม่อย่างเครกเบลลามี ฟาบิโอ ออเรลิโอ และกาเบรียล ปาเลตตา แต่ในแมตช์ดังกล่าวนะครับ สปอตไลท์ของเกมมันดันไปอยู่กับผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลอย่างเปเป้ เรน่านะครับ ที่เรียกได้ว่าขโมยซีนทุกคนในสนามไปเลยในวันนั้น โดยหลังผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกม ก็เป็นทีมไกเซอร์สเคาเทนนะครับที่ทำประตูขึ้นนำไปก่อนจากริคาโด วิลล่านะครับ ก่อนที่เคกเบลลามี่นะครับจะมายิงตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จก่อนจะจบครึ่งแรก และหลังจากเริ่มครึ่งหลังมาก็เป็นหลุยส์กาเซียที่ยิงประตูให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำได้สำเร็จ แต่ทีมไกเซอร์สเคาเทนนะครับก็ยังไม่ยอมง่ายๆยิงประตูตีเสมอได้สำเร็จนะครับ และหลังจากนั้นไม่นานลาฟาเบนิเตสก็ถึงกับต้องเกาหัวเมื่อหลุยส์กาเซียและออเรลิโอได้รับบาดเจ็บและจำเป็นต้องเปลี่ยนตัว แต่ตอนนี้บนม้านั่งสำรองกลับไม่เหลือผู้เล่นให้เปลี่ยนตัวแล้วลิเวอร์พูลแก้เกมโดยเอาล็อบบี้ฟาวเลอร์ที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วให้กลับมาลงในสนามอีกครั้ง และสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ เมื่อลาฟาเบนิเตสเลือกส่งผู้รักษาประตูอย่างเปเป้เรน่าให้ลงเล่นในตำแหน่งกองกลาง ซึ่งเรียกว่าสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับคนดูเป็นอย่างมาก และที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือ การเปลี่ยนตัวของเบนิเตสเกือบจะได้ผล เรน่าสวมเสื้อหมายเลข 14 ของเพื่อนร่วมทีมชาติอย่างชาบี้ อลองโซลงสนามในฐานะกองกลางของทีม และเรน่านะครับก็มีจังหวะยิงประตูหลังจากลงสนามได้ไม่นาน โดยเป็นการรับลูกจ่ายจากริมเส้นของเบลลามี่นะครับ และก็ยิงเข้าไป แต่มันก็ข้ามคานออกไปนะครับอย่างน่าเสียดาย เรียกเสียงหัวเราะให้กับคนดูในสนามเป็นอย่างมาก เอาสิครับ ใครจะไปคิดว่าเราจะได้เห็นผู้รักษาประตูขึ้นมายิงประตูนอกจากในเกม นี่ถ้าลูกนี้เข้าไปแล้วก็ ทุกคนในสนามคงจะกระโดดดีใจทั้งสนามอย่างแน่นอน จบเกมแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป 3-2 นะครับ แต่เหตุการณ์ในวันนั้นได้สร้างความประทับใจให้กับคนดูทุกๆคนอย่างแน่นอน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ และสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ วันนี้ทาง Ninja ดูบอลขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ